ลาว ดินแดนที่มีประชากรกว่า 49 กลุ่มชาติพันธุ์ ภาษา และวัฒนธรรมที่แตกต่างกันอย่างมากมาย การสร้างรัฐชาติสำหรับลาว จึงไม่ใช่เพียงการรวมดินแดน แต่คือการรวมหัวใจและอัตลักษณ์ของผู้คนให้เป็นหนึ่งเดียว หลังการปฏิวัติปี 1975 พรรคประชาชนปฏิวัติลาวได้สถาปนา สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และเริ่มภารกิจสำคัญ นั่นคือ การสร้างเอกภาพของชาติผ่านภาษาและการศึกษา รัฐบาลลาวมองว่าภาษาเดียวกันคือรากฐานของเอกภาพทางชาติ จึงประกาศให้ภาษาลาวเป็นภาษาราชการและภาษากลางของประเทศอย่างเป็นทางการเมื่อปี 1975 ผู้นำอย่างไกสอน พมวิหานเคยกล่าวว่า ชาติจะมั่นคงได้ด้วยเอกภาพของประชาชน และเอกภาพจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องมีภาษากลางเดียวกัน นับแต่นั้น ภาษาลาวไม่เพียงเป็นสื่อในการสื่อสาร แต่ยังกลายเป็นเครื่องหมายของความเป็นคนลาวใหม่ และเป็นสัญลักษณ์ของเอกราชหลังยุคอาณานิคมฝรั่งเศส รัฐใช้ภาษาลาวในทุกระบบ จากเอกสารราชการ สื่อมวลชน ไปจนถึงโรงเรียน ภาษากลายเป็นเครื่องมือหล่อหลอมอุดมการณ์สังคมนิยม แบบเรียนจึงไม่ได้สอนแค่ตัวอักษร แต่สอนความรักชาติ เช่นข้อความในหนังสือเรียนว่า เรารักชาติของเรา เราภูมิใจในภาษาลาวของเรา เสียงวิทยุแห่งชาติลาว และหนังสือพิมพ์ภาษาซ่อนก็กลายเป็นเครื่องมือปลูกฝังแนวคิดชาติเดียว ภาษาเดียวให้แพร่ไปทั่วประเทศ ภาษาจึงกลายเป็นสะพานที่เชื่อมรัฐกับประชาชนไว้ด้วยกัน แต่การใช้ภาษาเดียวทั่วประเทศก็มีผลอีกด้านหนึ่ง สำหรับกลุ่มชาติพันธุ์เช่นม้ง ขมุ หรือไทดำ เด็กจำนวนมากไม่เข้าใจภาษาลาว ทำให้เรียนไม่รู้เรื่องและต้องออกกลางคัน ภาษาท้องถิ่นบางส่วนเริ่มสูญหาย คนในเมืองที่พูดภาษาลาวได้ดี กลายเป็นผู้มีโอกาสทางการศึกษาและเศรษฐกิจมากกว่า ดังนั้น นโยบายนี้จึงเป็นทั้งเครื่องมือสร้างเอกภาพ และเครื่องมือควบคุมทางสังคมในเวลาเดียวกัน นอกจากภาษาแล้ว ระบบการศึกษาก็เป็นอีกเครื่องมือสำคัญของรัฐ หลังปี 1975 โรงเรียนลาวถูกปฏิรูปใหม่ทั้งหมด ภายใต้อุดมการณ์มาร์กซิสต์เลนินิสต์ รัฐต้องการสร้างคนลาวใหม่ที่มีความรู้ ความภักดีต่อพรรค และพร้อมทำงานเพื่อส่วนรวม หลักสูตรทั่วประเทศถูกกำหนดให้ใช้ภาษาลาวเป็นภาษาหลัก เชื่อมโยงการเรียนรู้กับแรงงานและการปฏิบัติจริง เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกของชนชั้นแรงงาน รัฐลาวได้จัดตั้งโรงเรียนพิเศษหลายประเภท เช่น โรงเรียนยกระดับวัฒนธรรม โรงเรียนกรรมกรชาวนา และโรงเรียนชนกลุ่มน้อยศึกษาและทำงาน เพื่อกำจัดการไม่รู้หนังสือ และสร้างความเท่าเทียมทางการศึกษา การศึกษาไม่ได้เป็นเพียงเรื่องวิชาการ แต่เป็นการหล่อหลอมความคิด ให้ประชาชนมีจิตสำนึกปฏิวัติ และรู้ว่าตนคือส่วนหนึ่งของชาติสังคมนิยม แม้ภาษาลาวจะช่วยสร้างเอกภาพ แต่ก็สร้างอุปสรรคให้กับเด็กชนกลุ่มน้อยจำนวนมาก รัฐจึงเริ่มปรับแนวทาง เช่นการสอนแบบ Active Learning ให้เด็กเรียนรู้จากภาพ เสียง และประสบการณ์ชีวิตจริง ตัวอย่างเช่นเด็กหญิงเวียง ที่พูดภาษาม้งที่บ้าน เมื่อโรงเรียนเปิดโอกาสให้สลับเรียนคำศัพท์ภาษาม้งกับภาษาลาว เธอเริ่มกล้าพูด กล้าเรียน และรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของชั้นเรียนมากขึ้น นี่คือภาพสะท้อนของความพยายามในการสร้างความเท่าเทียมทางภาษา ภาษาลาวและการศึกษา คือเสาหลักของการสร้างเอกภาพในลาวยุคหลังปฏิวัติ แม้นโยบายชาติเดียวภาษาเดียว จะนำมาซึ่งความท้าทาย แต่มันก็เป็นกระบวนการที่ทำให้ผู้คนจากหลายชาติพันธุ์ ค่อยๆ มองเห็นตนเองในกรอบเดียวกัน ในฐานะคนลาว การสร้างชาติไม่ใช่เพียงเรื่องของอำนาจ แต่คือการหลอมรวมหัวใจของผู้คนให้เป็นหนึ่งเดียว และภาษาลาวคือหัวใจดวงนั้น จากการศึกษาทั้งหมดนี้ เราพบว่าภาษาและการศึกษาคือหัวใจของกระบวนการสร้างรัฐชาติในลาว หลังปีคริสตศักราช 1975 ภาษาลาวไม่เพียงทำหน้าที่เป็นภาษากลางของการสื่อสารเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของเอกราช ความภาคภูมิใจ และความเป็นหนึ่งเดียวของประชาชน โรงเรียน ครู และระบบการศึกษากลายเป็นเวทีสำคัญในการหล่อหลอมเยาวชนให้เติบโตขึ้น พร้อมจิตสำนึกแห่งความจงรักภักดีต่อชาติ และอุดมการณ์สังคมนิยม แม้นโยบายชาติเดียวภาษาเดียว จะสร้างความสำเร็จในด้านเอกภาพและเสถียรภาพของรัฐ แต่มันก็ยังทิ้งคำถามสำคัญไว้ในเรื่องความเท่าเทียมทางภาษาและวัฒนธรรม เพราะเบื้องหลังของเอกภาพ ยังมีเสียงของความแตกต่างที่รอให้ได้รับการยอมรับอย่างเท่าเทียม การสร้างชาติจึงไม่ใช่เพียงการมีภาษาร่วมกัน แต่คือการเปิดพื้นที่ให้ทุกเสียงได้มีส่วนร่วม เพื่อให้คำว่า คนลาว หมายถึงทุกคนอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะพูดภาษาใดหรือเกิดจากชนเผ่าใด สุดท้ายนี้ ภาษาลาวยังคงเป็นหัวใจของความเป็นชาติ และการศึกษาคือพลังในการหล่อหลอมอนาคตของลาว ให้ก้าวต่อไปอย่างเข้มแข็ง ภูมิใจ และเคารพในความหลากหลายของตนเอง